ทุเรียนทำดอกนะพี่น้องกรนะนะฮะอย่างที่ผมเรียนพี่น้องเกษตรกรไปนะครับนะความพร้อมของทุเรียนของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน หนึ่งครับอิงสภาวะอากาศด้วยพี่น้องเกษตรกรนะฮะไม่ใช่ว่านะครับพี่น้องเกษตรกรบอกว่าเขาทำกันแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรอยากทำพร้อมเขาไม่ได้นะครับใบของท่านพร้อมหรือยังนะครับทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกรนะฮะนะฮะเราทำใบกันพี่น้องเกษตรกรส่วนมาส่วนใหญ่เนี่ยใบที่สองเราก็เริ่มที่ลงสารกันแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นครับความสมบูรณ์ของต้นมันไม่พอพอความสมบูรณ์ของต้นไม่พอเนี่ยตอนที่เขาติดดอกติดลูกเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเขาจะนะครับจำเป็นที่ต้องหาอาหารเพิ่มเติมเพื่อไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกเขา ด้วยวิธีที่เขาจะหาอาหารเพิ่มเติมได้นั้นเกิดจากอะไรครับ เขาต้องจำเป็นที่จะต้องมีใบเพิ่มเข้ามาเพื่อสังเคราะห์แสงเพิ่มนะครับเพราะนะครับอาหารของทุเรียนมาจากใบล้วนๆพี่น้องเกษตรกร ในช่วงที่เขาติดดอกติดลูกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านจึงสังเกตได้ว่า นะครับสังเกตได้ว่านะฮะในท้องตลาดของเราเดี๋ยวนี้ถึงมีอะไรครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดเข้ามาเพิ่มนะครับในส่วนของทุเรียนเยอะมากเห็นไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะว่านะฮะปุ๋ยทางดินมันไม่เพียงพอนะครับพี่น้องเกษตรกรครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่ต้องใช้สูตรสามและสูตรสี่เนี่ยเป็นประจำนะครับสูตรสามสูตรสี่ทำไมต้องฉีดบ่อยบิ๊กนูฉีดไปมันจะนี่ไหมนะครับฉีดบ่อยไปมัน จำเป็นต้องไปหาตัวอื่นมาใส่ไหมนะฮะไม่จำเป็นแล้วเกษตรกรทุกสิ่งทุกอย่างเราใส่มาให้หมดแล้วนะครับนะฮะเกษตรกรครับการทำทุเรียนของเรานั้นอย่างผมเรียนเกษตรกรเป็นประจำนั่นแหละว่านะครับเรานะครับมาหมดเงินกับค่าทำทุเรียนเนี่ยไปเยอะมากกว่าจะถอนทุนคืนเกษตรกรนะแทบกระอักเลือดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าท่านยังไม่สามารถลดต้นทุนได้นะครับพี่น้องเกษตรกรนะฮะท่านก็จะไม่สามารถที่จะมีกำไรจากเขาได้เพราะอะไรอย่าลืมนะครับว่าทุเรียนของเรานะครับนะฮะเวลาตัดนะครับเราก็จะมีการแบ่งเกรด นะราคาก็ไม่ได้เท่ากันทุกเกรดนะพี่น้องเกษตรกรทุกลูกนะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะได้ลูกทุเรียนที่มันสวยสมบูรณ์พร้อมได้ราคาดีนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องบำรุงเขาให้ถึงสิ่งแรกคือการสะสมอาหารต้องสะสมอาหารให้พร้อมตั้งแต่แรกนะฮะทำใบทำใบให้ครบอดใจเหรอครับอดใจนิดนึงนะทนรอนิดนึงอดใจนิดนึงดูความพร้อมให้ดีและใช้สูตรสามสูตรสี่ฉีดพ่นเป็นประจำนะ